3-4 แสนจังซี่
อืมนี่คือราคา
เงิน3-4 แสนกับเกษตรกร
ครับ
เอาไปซื้องัวนำบ้าน <laughs> งัวพื้นบ้านได้หลายตัวบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อ๋อ
ก็คือขามันทกเนี่ยครับขามันทกหางมันดอก
อ๋อ ครับ ครับ
ขาทกหางดอก ตำหนิทั้งในก็ดูกคางจม
ครับ
ครับ
อันนี้คือตำหนิ
ดูกคางสุด ดูกคางหลอดนั่นเสียครับ
อ๋อ ครับผม
ดูกคางจมดูกคางสุดดูกคางหลอดนี่
พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมนะครับรักภักดีฟาร์มคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้แวะมานะครับแวะมา เยี่ยมชมนะครับแวะมาถามข่าวนะครับถามข่าวนะครับคุณพ่อเพิ่นนะครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับคุณพ่ออเนกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้แวะมานะครับแวะมาเหรียญน้ำนะครับมาเยี่ยมยามคุณพ่ออเนกเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผมคุณพ่อครับเป็นจังไดครับโรค lumpy skin เฮาตอนนี้ขี้ไข้ไป
ก็ lumpy skin ก็เงียบไปแล้วครับ
ก็เงียบแล้วนะครับเนาะ
ครับครับสงบไปแล้วปกติ
ครับผม
ครับอยู่ฟาร์มเฮานี่ปกติแล้วครับ
ปกติแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ตอนที่เป็นในตอนช่วงนั้นนี่ก็เป็นหลายตัวเนาะพ่อเนาะบ่
ครับก็เป็นเกือบผู้โตแล้วครับ
ครับผม
เป็นเกือบผู้โตแล้ว ก็บ่เป็นหลายครับ
อ๋อก็บ่เป็นหลายคือเฮาดูแล
ครับผม แม่นครับ
ท่านเนาะพ่อนะเบิ่งรักษาท่าน
กับพวกนี้แหละครับกับความสะอาด
ครับ
ความสะอาดนี่ก็เน้น ดีวันเราพบ กับความสะอาดแล้วก็พวก
ครับ
เนี่ยครับโรงเรือนโรงหยังนี่แหละ
ครับผม
สะอาดดีโปร่งดีจังซี่มันก็ พวกสัตว์มันก็อยู่ดี
ครับผมก็
อยู่ดีกินดีมันก็เลย บ่เป็นหลาย
บ่ แพร่กระจายเนาะพ่อเนาะมันบ่มีเชื้อบ่มีตัวนี้เป็นหนักกว่าหมู่เลยเนาะพ่อในฟาร์มเฮาเนาะ
ครับ ครับ แม่น
นะครับ
ลักษณะตุ้มเนี่ยสีซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยครับ
โอ้ครับผม
ขึ้นน้ำหนังมันเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นน้ำคอแล้วบัดนี้หมู่ว่าเป็นตุ่มเนี่ยมันสิไข่ซ้ำไข่ไก่เนี่ยครับอยู่ใต้หนังครับทั้งหมดหนึ่งครับ
อืม โอ
ซี่ขาเนี่ยครับ
้ โอ้บวมขึ้นน่ะ
โอ้ย เราพันงัวนี่มันแล้วแต่เขาสิเลี้ยงมันบ่ครับมีพันงัวเนื้องัวนม
ครับผม
เราก็พันพื้นเมือง
ครับ
ที่เขาเลี้ยงตามตรง เราก็หมู่พันพื้นเมืองจังนึงก็ งัวไทยก็โดนนะครับ
ครับผม
ที่เขาเลี้ยงน้ำพุเขานะ
อ๋อครับพ่อ
งัวแดงงัวดำนะครับ
ครับผม
ปล่อย พ่อกับแม่เสื่องกันเองจ้ะ
ครับ
พ่อเสื่องแม่แม่เสื่องลูกนี่ปล่อยฝูง
อันนี้ก็แล้วแต่ราคาต้น
ครับจังซั่นก็ยังมีอยู่ครับ
อ๋อครับ
แบบงัวฝูงงัวหมู่ก็ยังมีอยู่
ครับผม แล้วบัดนี้คันสิเลี้ยงงัวบราห์มันคือพ่อนี่ ให้เฮาเบิ่งจั่งใดครับให้ในวิธีการเลือกซื้อนี่
ครับบาดนี้กว่ามันสิมาเป็นพันธุ์จังซี่
ครับ
ก็มันก็ยากอยู่นี่ครับเพราะมันบ่แม่นง่ายปานใดเดะ
ครับ
คือราคามันก็ แพง
ค่อนข้างที่สูงแล้วนะครับเนาะคันแบบนี้เนาะ
ราคามันก็สูง ครับนี่จังเลือดร้อยตัวนี้
โอ้เลือดร้อยนะครับพ่อ
ครับ3-4 แสนจังซี้
อืมนี่คือราคา
เงิน3-4 แสนกับเกษตรกร
ครับ
เอาไปซื้องัวนำบ้านหรืองัวพื้นบ้านได้หลายตัวบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อ๋อนี่คือให้เฮาเริ่มต้นให้เฮาเริ่มต้นที่แต่ทุนต่ำๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ทุนต่ำ
แต่ บัดนี้ มันสิตอบโจทย์บ่ได้คือสามข้อที่ผมว่านะครับ
ๆครับ
คือพันธุ์ดีอาหารดีการจัดการดี
อ๋อ
ครับนี่สามข้อนี่
ครับผมนี่
คันเฮาสิไปเลี้ยงสเปซสปาวันเถอะ
ครับผม
พันธุ์ดีพันธุ์ดี แต่เทื่อเฮาได้เลี้ยงเฮาก็ต้องคัดพันธุ์จังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นี่พันธุ์ดี เรามีพันธุ์ที่ดีเราก็ต้องมีอาหารดี
ครับ
ครับอาหารเนี่ยมันกินตรงดี
อ๋อ
พันธุ์ดีอาหารดี
ครับ
สองอย่างดีเลยที่สามกับการจัดการดี
การจัดการดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
นี่หัวใจมันเลยครับ
ครับ
ครับหัวใจของเกษตรกรที่สิมาเลี้ยงสัตว์วันต่อ
ครับผม
บ่อนว่าโอ้ย เงินหน่วยเขาซื้อ ได้เงิน3-4 แสนซื้อได้บักหลายตัวเต็มของเตียนบ่ล่ะครับ
ครับ
แต่ลักษณะทางพันธุกรรมนั่นมันซ่า มันก็ขายได้เยอะหรอกครับ
อ๋อ ครับ
มันก็ขายได้อยู่แต่มันตัวบ่ใหญ่
อ๋อนี่คือแนวทาง
ตัวบ่ใหญ่แม่น
คำแนะนำของพ่อ
เนี่ยจังเสียเขาก็นั่นมาหรอกครับทั้งตัวใหญ่ทั้งเนื้อหลายทั้งสวยงาม
ครับ
เนี่ยครับทั้งสวย
ราคาตอนนี้ของเลือดร้อยพ่อแม่นี่อยู่เท่าใดครับพ่อ
แม่นี่ก็อยู่ ก็พอบ่รู้จักน้ำลูกเขาบ่ตอบดอกื
อ มอ๋อครับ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 
ก็เว้าหลังไมค์ก็ลูกเขา
ครับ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 
เนี่ยครับนี่เดือนลอยนี่ก็เดือนลอยมีท้องแล้วครับ3
อืม
เดือน
มีแต่เลือดร้อยเนาะพ่อเนาะตอนนี้เนาะ
ครับอันนี้ก็สิเข้า2
ครับ
ปีครับ
อืมนะครับผมอันนี้ก็
ประมาณ18-19 เดือนนี่
ครับ มันก็แล้วแต่ราคาเนาะพ่อเนาะคัน
ครับตัวนี้ท้อง3 เดือนครับแม่นแม่น
อ๋อแล้วแต่ราคานะครับพี่น้องนะครับผม
ราคาแล้วแต่ราคา
ครับผมแล้วแต่ราคา
แล้วบัดนี้เลี้ยงงัวพื้นบ้านเขาได้บ่ได้คือกันครับ
ครับ
ได้ ก็ออกแม่แพร่ลูกเขาก็จังมา
จังค่อยพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
จังค่อยขยับขึ้นเนาะพ่อเนาะคือสั่ง
ครับเทิงบัก เซิงบักซีไว้เซิงบักหยังน้ำเพิ่นก็ได้ครับ
อา ครับ การเขาเอิ้นเพิ่มมูลค่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแม่น
เพิ่มมูลค่า
แล้ววันนี้มันอย่างสิบ่ดีคือจังซี่ครับ
ครับ
แต่ก็เลี้ยงได้คือกัน
ครับผมแต่ว่าคันเมื่อ่
แต ผมว่าคันมือใหม่อีหลีผมอยากให้เลี้ยงจั่งซั่นล่ะ
อื
เลี้ยงลูกผสมสักวัน
ม ครับครับ
ผู้ลางคนเห็นเพิ่นเลี้ยงจังซี่เฮาเลี้ยงเลย
ครับ
มันก็บางเทื่อก็บ่มีความรู้แม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ
เออบ่มีความรู้
ว่าท่านได้มีประสบการณ์เนาะพ่อเนาะว่าท่านได้ลองเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
ท่านได้มีประสบการณ์ท่านได้ลองเบิ่ง
บ่ทันมีประสบการณ์บ่มีประสบการณ์
ครับ ต้องเริ่มจากหน่อยมาก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
เริ่มจากงัว งัวกลางงัวลูกผสมบ้านเฮาก่อน
เออ แม่นครับ
นะครับคันเฮ็ดไปได้ไปมามีหลายเฮาก็จั่งค่อยขยับมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
จั่งค่อยขยับมานะครับ
ครับจั่งค่อยขยับขึ้นปรับปรุงพันธุ์ขึ้น
ครับ อันนี้ก็แนวทาง
แล้วก็ลองผิดลองถูกไปก่อน
ครับ
แต่คันจังที่จังฟาร์มผมเนี่ยเขาก็มีความรู้เนาะเขาก็เฮ็ดได้ครับ
ครับ อืมครับผมก็
แต่ความรู้ก็เลือนไทบ้านอยู่จั่งซี้นะ
ครับครับครับ
นั่นล่ะครับ
ก็เฮ็ดได้นะครับเนาะ
ครับก็บ่ค่อยมีปัญหาปานใด
อืมคือเราก็ต้องเรียนรู้ว่าสิเจอปัญหาอิหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับแม่น
บางทีเราเริ่มต้นขึ้นมาเราเอางัวราคาแพงมาเลี้ยงเกิดเป็นหยังขึ้นมาเรา
แม่น ครับ
ก็คือมัน
มันก็เสี่ยงแหละครับเพราะ
แม่นครับ
ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในเสี่ยงครับ
ครับผม
เกี่ยวกับเกษตรนี่ครับ
มี ความเสี่ยงอยู่ตลอดบ่ว่าสิเป็นโรคระบาดบ่ว่าสิเป็นอิหยังหลายอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
เราเฮ็ดไปบางเทื่อนะครับพี่น้องก็ต้องเริ่มจากน้อยมาหาหลายนะครับพี่น้องนะ
ครับ ครับ
ครับผมถ้าเลี้ยงงัวพื้นบ้านแล้วพี่น้องว่า
ครับแล้วก็บ่แม่นว่าเลี้ยงวัวสิบ่มีความรู้เด้ครับแฮ่งเลี้ยงวัวนม
ครับ ครับ
แฮ่งต้องมีความรู้ครับ
อืม
เลี้ยงวัวนมเนี่ยครับเอานมไปขายนี่
ครับพ่อ อื
<laughs> ครับต้องมีความรู้ครับแม่นพันธุ์ครับพันธุ์งัว
ม บ่แม่นว่า ครับมันบ่แม่นว่าสิ ครับ
หมู่ใดมันให้น้ำนมดีจังซี้แม่นบ่ล่ะครับ
ครับครับครับผม
เออ
อื
การ
ม
ผสมการอิหยังเสียการรีดการอิหยังพวกนี้เหรอครับการเก็บการหยังซี้ล่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับยังมีความรู้หลาย
ก็ต้องใช้ความรู้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมแต่งัวเนื้อนี่ก็บ่ปานใดครับ
ครับผม
ครับก็ต้องใช้ความรู้คือกัน
ครับ
เราไทบ้านเฮานี่สิขาดตัวนี้แหละครับ
อืมต้องศึกษาเนาะพ่อเนาะ
ไทบ้านกับแม่นครับแม่น
น้อยๆก็ต้องมันต้องลองเลี้ยงเบิ่งเนาะพ่อมันจั่งสิได้ประสบการณ์แม่นบ่พ่อ
โอ้ยผม ครับผมแม่น แม่นคือเฮาปลูกแตงโมเนี่ยครับเฮาปลูกแต่หาหลุมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เฮาสิรู้จักครับ
เออว่าอิหยังอืม
เลี้ยงไก่จังซี่ครับเลี้ยงแต่หาตัวเนี่ยครับ
ครับ
แม่น
มันสิรู้จักเนาะพ่อเนาะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะ
ครับแม่น ครับ แล้วบัดนี้ทิศทางของมันนี่งัวนี่เดี๋ยวนี้มันค้าโลกซื่อๆครับ
คือ อืมครับพ่อ
ค้าโลกคน
ครับ
โรคที่มันระบาดอยู่ทั่วโลกเฮาเดี๋ยวนี้
ครับ
มันมาคุกคามบ้านเฮาคุกคามโลกอยู่ในโลกกันนี่
ครับ
เราเลยเฮ็ดให้งัวนี่ ซบเซาไปลงไปครับ
อืมครับผม
เรากับโรคงัวที่ผ่านมาว่างหันล่ะครับ
ครับผม
โรค lumpy skin
Lumpy Skin ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มคลี่คลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับโรค
โดยรวมเนาะ
โรคงัวมาเปลี่ยนโรคคนมาโหมครับ
เอ้อ ครับตอนนี้โรคคนก็มาโหม
ครับนั่นล่ะก็เลย ฟาร์มผมเนี่ยเคยมุมมาเบิ่งมาหยังบักหลาย
ครับ
ก็ซบเซาไปครับบ่มีผู้ถาม
ก็ซบเซาไปเพราะว่าตอนนี้คือการเคลื่อนย้ายก็บ่ได้
ครับเคลื่อนย้ายเพิ่นก็บ่ให้ครับเคลื่อนย้าย
ปศุสัตว์ก็ห้ามแม่นครับห้ามเคลื่อนย้ายตลาดการซื้อขายก็เลยค่อนข้างสิอยากซบเซาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมเพราะว่าก็หลายๆอย่างเนาะพี่น้องทั้งโรคคนทั้งโรคงัวทั้งเศรษฐกิจเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ ครับโรคงัวนี่มันนั่นแหละครับแต่โรคคนเนี่ยครับน่าเป็นห่วงครับ
เริ่มซาแล้วเนาะพ่อเนาะ ครับผมมันเริ่มซาไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับทั้งเศรษฐกิจนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดนะครับที่
เออ ครับ ครับ
อยากมาเลี้ยงงัวนะครับอยากมาเลี้ยงงัวมื้อนี้ก็ได้สอบถามพ่อเพิ่นนะครับ
ครับ
หลายๆอย่างพวกตำหนิงัวนี่เฮาเบิ่งมีจักตำหนิงัวครับ
ตำหนิงัวนี่มัน ตำหนิอีหลีที่มันมีอยู่ในงัวนี่ตำหนิข้างนอก
ครับ
ก็มีตำหนิข้างในก็มีครับ
ตำหนิโดยรวมข้างนอก
ตำหนิข้างนอกก็คือขามันถกเนี่ยครับขามันถกหางมันดอก
อ๋อ ครับ ครับ
เออ ขาถกหางดอก ตำหนิทางในก็ดูกคางจม
ครับ
ครับ
อันนี้คือตำหนิ
ดูกคางสุด
อ๋อ
ดูกคางหลอดนั่นสิครับ
ครับผม
ดูกคางจมดูกคางสุดดูกคางหลอดนี่ เฮาแม่นเฮาสิบ่เห็นเฮาสิบ่
ผม
เฮาไปซื้อเฮาไปซื้อเลยเฮาบ่ได้ไปค้ำเบิ่งมันต่อ
ครับผมมันมีปัญหาเรื่องการขายบ่ล่ะพ่อบัดสมมุติเราเลี้ยงไป
บาง แล้วบัดนี้มันก็มีแหละครับก็ถือว่าตำหนิล่ะคันว่ามีตำหนิล่ะหางดอกจังซี่ครับหน้าแดงจังซี่
อา ครับผม อ๋อหน้าแดนหางดอก
ครับตีนด่างจังซี่ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตำหนิโดยรวมที่ว่ามันเกี่ยวกับราคาบัดนี้แม่นบ่บัดเราสิขายติพ่อบัดนี้
ครับ ครับ ครับแม่นครับแล้วส่วนใหญ่งัวมีตำหนินี่มันสิบ่เชื่องครับมันสิฮ้าย
อ๋อติพ่อโอ้เกี่ยวกันเลยแม่นบ่ครับตัวนี้โอ้
แม่นครับ แม่นแม่นสัมพันธ์กันเลย
ผิดตำรานี่รู้เรื่องเลยล่ะติโอ้
แม่นขาโทกจังซี่ครับ
ครับ
ขาโทกบางตัวมันก็สิทกขาหนึ่งขาข้างเดียว
ครับ
บางตัวมันก็สิทกทั้งสองข้าง
มันมีวิธีรักษาบ่เนี่ยพ่อ
บางตัวมันก็สิจับออกมันก็สิย่างไปเลยครับ
อืม
ตัวบางตัวมันก็สิแก้ไป
โอ
ย่างบ่ได้พุ่นหรอ้กครับยามมื้อเช้า
ครับผม
<laughs> ครับทกว่ามันทก
บางตัวนี่ผมเห็นนี่ย่างไปแล้วแต่ว่าขาบ่ไปนำเดะบัดนี้ทางหลังลากไปเอาแม่นบ่พ่อ
ครับแม่นครับครับ ครับนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นขาทก ครับ
มันมีวิธีรักษาบ่พ่อไอ้
ก็มีแหละครับมีหมอเพิ่นผ่าตัดได้อยู่
แม่นบ่ โอ้ผ่าตัดได้อยู่นะครับ
ครับผ่าตัดเซาอยู่
บางตัวก็บางตัวนี่เอามาเลี้ยงไว้แต่โดนๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าแต่เป็นก็มีบัดนี้
ครับแม่นส่วนหลายมันสิเป็นช่วงมันท้องครับ
อืมครับผมเคยเห็นอยู่เดะ
ครับ
ว่าเอามาเลี้ยงแต่แม่สาว
ซื้อมาจั่งซี้แหละครับซื้อมาเป็นสาวเป็นสาวจังซี้
ครับ
บ่ทันเป็นหยังแต่ช่วงมันท้องนะครับจังมัน
มันจั่งเป็น
เออครับมันจังเป็นครับ
บัดนี้ผมถามพ่อแหน่มันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์บ่พ่อบัดนี้
ก็ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจครับ
มีส่วนบ่ มีส่วนบ่ตามพ่อประสบการณ์เราเคยเห็นนี่เนาะ
ก็มีส่วนแหละครับก็มีส่วนครับแม่นครับ
เพราะว่าผมก็ได้ยินเพิ่นว่า
เพราะว่าตัวใดแม่มันลูกคางสุดลูกคางหลอดลูกมันก็เป็นคือกันนะ
อ๋ออันนี้ก็
นะครับผมก็
ที่เราสังเกตได้เนาะพ่อเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ว่าการันตีว่ามันสิเป็นทุกตัวแม่นบ่ครับ
ว่าสิมีส่วนอยู่ครับแม่น ครับครับแม่มันหางดอกลูกมันก็หางดอกจังซี่
โอ้ นี่ก็เป็นนำกรรมพันธุ์อีกอันหนึ่งคือกันอันขาทุกนี่ก็คือกันแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับแม่น
เพิ่นว่าขาทุกนี่บ่แม่นแม่บ่เป็นทั้งยายทั้งปู่เป็นก็เป็นว่าซั่น
แต่ตำหนิ ครับตำหนิใหญ่หรือคือขาถกนี่แหละครับ
แม่นบ่ครับพ่อ
ตำหนิในงัวนี่
ที่นายฮ้อยเพิ่นว่าเพิ่นตีเลยล่ะหม้องนี้เลยแม่นบ่
ครับผมแมนแมนครับแมน
โอ้แต่อันอื่นก็พอไปกันได้
ครับพวกหางดอกพวกนาแว่พวกคางนี่อย่างนี้ก็ธรรมดาอยู่แต่ขาโทกนี่พิษหลายกว่าหมู่ครับ
ครับ โอ้คันเห็นนี่คือบ่ถูกตาเลยล่ะว่าติราคานี่ตกเลยแม่นบ่พ่อ
ครับแมนครับแมน ครับผมค้าขายอยู่ผมก็ขาดขึ้นมาหน่อยครับ
อื มอันนี้ก็ประสบการณ์จริงจากพ่อเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เอาไปซื้อตามตลาดต้องบ่รู้จัก ครับ
บางเทื่อเราซื้อมันบ่เป็น
ครับแมน
ตอนที่เราไปเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
แห้งตามตลาดนัดค้าสัตว์แหละครับ
ครับ
แห้งต้องระวัง
ยังต้องระวังเนาะพ่อเนาะ
ครับบางเทื่อ ซื้ออยู่ตลาดมันบ่เห็นหรอกครับ
มันมาเป็นอยู่บ้านเรา
ครับมาอยู่
โอ้ย
<laughs> 2-3 มื้อมันจังเป็นก็มี
ราคารูปเป็นเครื่องเลยนะครับพ่อแม่นบ่
ครับครับ
โอ้นะครับผมไอ้หางดอกนี่พ่อเคยเห็นบ่ที่เพิ่นย้อมมาอยู่นำตลาดเคยมีบ่
ก็มีกันครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับมันก็แล้วแต่คุณธรรม
อืม
ของคนนะครับ
บางหม้องก็มีคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับบาง
ไอ้นี่ก็ได้
ในห้อยเพิ่นมีคุณธรรมม
ครับ
ีจรรยาบรรณการค้าการขายเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกครับดอกแต่มันดอกไป
ครับ ครับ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 แต่ก็เคยได้ยินคนเว้ามาผมก็บ่เคยเห็นดอกนะครับอาจสิมีอยู่แต่ก็อาจสิบ่ได้หลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับมันแล้วแต่ไอ้นั่นคน
อืมครับผมแต่ว่าไอ้เรื่องขาทกนี่ผมก็ได้ยินหลายคนเว้าอยู่ว่าตอนซื้อมันบ่เห็น
ครับ ครับผมแม่น
มาเป็นอยู่บ้านบัดนี้เนาะพ่อเนาะราคานี่ตกเป็นเครื่องเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับตำหนิในอันหนึ่งก็เกี่ยวกับมดพวกมดลูกออกนี่นะครับ
อืม
ตำหนิข้างนอกกับพวก ขาโทก
ที่เห็นทั่วไป
ครับหน้าแพร่หางดอก
อันนี้คือมองเห็นเนาะพ่อเนาะ
ข้างในกับพวกมดลูกครับแม่น
ไอ้มดลูกนี่ก็โอ้เนาะพ่อเนาะ
มดลูกออกครับมดลูกโต
อันว่า โชคดีอีหลีก็บ่เป็นก็ยังนั่นเนาะพ่อเนาะบางเทื่อเราเอามาแล้วซื้อมาแล้วในราคาที่ถูกเนาะ
ครับ ครับ ก็มันก็บ่แม่นว่า อยู่ในตลาดนี่สิบ่มีของดีเด้ครับ
ครับก็มีคือกัน
ของดีก็อยู่หั่นล่ะครับ
ครับ
ของบ่ดีก็อยู่หั่นล่ะ
อยู่นำกัน
ครับอยู่นำกัน
แล้วแต่เราสิได้คือกัน
ครับแม่นครับแล้วแต่
โอ้นะครับบางเทื่อพี่น้องไปพ้องัวท้องนะครับงัวท้องโดดคุบใส่ว่าถูกว่าซั่น
ครับ ครับจัง คันกับฝากพี่น้องไว้แล้วครับกันซื้อได้ก็ซื้อคือซื้อจังซี่ล่ะครับ
โอ้หาซื้อนำคนรู้จักกันนำบ้านเราเนาะครับเนาะ
ครับซื้อครับซื้อน้ำไปตลาดก็ซื้อน้ำคนรู้จักกัน
อา ครับผม
เพื่อเป็นอิหยังก็โอ้ยคันมันเป็นอิหยังเอาคืนให้ข่อยเด้อเอออิหยัง
มันก็รู้จักกันเนาะพ่อก็หากันเห็นอยู่แม่นบ่
ครับ ครับฝากไปจังมาซื้อน้ำฟาร์มผมจังซี่ล่ะ
อืมครับผม
ครับผมก็สิได้บอกตัวนี้ท้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้บ่ท้อง ตัวนี้มีตำหนิเด้ออหยัง
อืม ครับเราเว้ากันบอกกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแต่ส่วนใหญ่ก็สิบ่ได้เอางัวมีตำหนิมาขายดอกครับ
อืมครับผม
เพราะว่า ระดับฟาร์มเขาเนาะ
ครับครับครับเราก็ต้องอยู่กับพี่น้องเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนาะพ่อเนาะ
การไทบ้านเพิ่นกัน ครับ ครับผม
บ่แม่นเราสิมาเฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อเดียวแม่นบ่พ่อ
ครับ
เราเฮ็ดกับอยู่กับพี่กับน้องตลอดนะครับ
ครับ
อันแนวหมู่นี้บางเทื่อนะครับพี่น้องก็ นะครับผมเราก็
ครับ
พ่อเราก็แนะนำนะครับในวิธีการหาเลือกซื้องัวนะครับ
ครับ แล้วก็จะฝากอันนึงอีกก็ผู้ที่สิมาเลี้ยงนะครับ
ครับ
เบื่อสังคมเมืองว่ามันเป็นโลกเป็นภัยอยากมาอยู่บ้าน
ครับผม อื
อยากมาเฮ็ดเกษตรอยากมาเลี้ยงวัวปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นี่
ม
ผมว่างัวนี่ยังเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเพราะว่ามันบ่ทันหลาย
ครับผม ครับ
เราก็ต่างประเทศเขาเจ้าก็ซื้อครับ พวก
ครับผม
เวียดนามพวกจีน
อ
พวกืที่ประเทศเขากินเนื้อสัตว์กินเนื้อสัตว์คือกันครับ
ม ครับ มันก็
เขาก็ส่งไปขายส่งพวกนี้ครับไปขาย
ยังส่งออกได้นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผม
ครับปลูกเขาก็ขาดทุนครับ
<laughs>
เลี้ยงงัวเนี่ยครับยังบ่ขาดทุนเท่ากำหนดราคาได้
ครับ ครับผม
ใต้คู่มือมันฉี่ครับ
อ๋อขี้นี่ครับพ่อ
ฉี่กองละ5 บาทครับ
โอ้
เออ
พ่อตากพร้อมนะครับเนาะ
แม่นเก็บไปกองร่วมกันครับ
ครับ
บานนี้แก้ไปใส่ให้ใส่น้าปลูกเงกล้วยนี่กล้วยผมบางต้นไม้ครับเนี่ย
ครับครับครับ ขี้งัวเฮานี่เนาะพ่อเนาะ
ผมก็ครับเนี่ยผมเอาขี้มันใส่
อ
นี่แหละครับนี่ขึ้นความสมบูรณ์ในธรรมชาติ
ืม ครับผม
เป็นความอุดมสมบูรณ์ในธรรมชาติใส่ไห้ใส่น้าใส่นี่ครับนี่
ครับครับ
นี่ยามมึงสวนผมก็ได้นี่
ครับผมพ่อปลูกใส่ฝุ่นปุ๋ยขี้งัวเฮานี่เนาะพ่อเนาะ
สวนนะ ครับอีก2-3 ปีนี่โอ้ย
อืมนะครับผมบรรยากาศนะครับ
นี่ของผมปลูกไว้มีคุณเนี้ย
ครับผมพ่อแล้ว
เนี่ยครับไทยบ้านเพิ่นบ่มีนี่ครับวันนี้
ครับ อันนี้เฮา
นี่ก็ไปซื้อเขากระสอบละ30 บาท40 บาท
ครับผมอันนี้คือ
ครับแต่ผมบ่ได้ซื้อแล้วนี่
อืมนะครับผม
ครับ ไปกองไว้รวมไว้
ครับตาก
มีผู้อยากซื้อผมก็ให้
ครับแบ่งคือกันเนาะครับเนาะพ่อเนาะคันเหลือใส่เฮาก็แบ่งขายเนาะ
ครับผมแม่น ขายกระสอบละ20 บาทครับ
อืม
กระสอบเมาน้ำผม
ครับผม
กระสอบปุ๋ยเนี่ย
เอาอยู่นี่เลย
ครับกระสอบบ่ได้ซื้อครับเมาน้ำผมครับ
อื มหาสอบร้อยเดี๋ยวว่า
ครับแม่นมาให้เอาเลย
โอ้
ให้เอารถมาใส่เอาครับ
โอ้ดีครับดีดีดีนะครับผมทางพ่อเพิ่นนะครับเพิ่น
ครับ บ่ต้องมัดปากครับต่ำลงครอบลงก็ได้
<laughs> สุดยอดครับพ่อสุดยอดครับผม
มานี่มาให้เอาครับผมบ่แพง
อืมครับครับอันนี้ก็
ก็ไปใส่บักนาวใส่พืชสวนเท่านี้ครับ
ครับผมประสบการณ์ดีๆนะครับ ประสบการณ์ดีๆคำแนะนำจากคุณพ่อนะครับอเนกรักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณครับครับผมครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับครับผมครับผม ครับผมครับ
ครับผมครับ